ไหนไหนเกลือเกลือหน่อย โอ้โหดอกนี้สวยๆกันไป64 บาทไป โห big win มะเนี่ย โอ้โห big win กันไปอีกทุกคน ดอกนี้ไป92 บาททุกคน ดอกนี้ก็สวยเลย โหดอกนี้132 บาทไปทุกคน โอ้โหองุ่นมาอีก free spin กันไปเลยทุกคน free spin สวยๆไป big win กันไปเลยทุกคนครับ
วิดีโอชุดนี้จะทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่สนับสนุนให้เล่นตามแต่อย่างใด และผู้มีปัญหาเรื่องการเงินยิ่งไม่ควรทำตามเป็นอย่างยิ่ง ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำ
ครับสวัสดีทุกท่านนะครับทุกคน วันนี้พบกับผมอีกเช่นเคยเสี่ยเต้ยครับทุกคน วันนี้ก็ อยู่ช่องของ Boon Black อีกเช่นเคยนะครับทุกคน วันนี้เรามาในทุนกัน40 บาทเท่านั้นทุกคน วันนี้เราจะมาเล่น bet 30 บาทกันนะคน bet 30 บาททุน40 บาททุกคน เป็นไงเดี๋ยวรู้จะบวกเท่าไหร่ไปดูกันเลยทุกคน จะบวกหรือจะลบก็ไม่รู้ทุกคน แต่ดอกแรกมาปุ๊บค้างมาก่อนเลย โอ้โห ไม่มีอะไรเกิดขึ้นไปเลยทุกคน ค้างแบบยังไงก็ไม่รู้อะทุกคน แล้วไม่ได้ตังค์เลยอะ อ้าว ดอกสองก็ยังค้างอยู่อีก โอ้ อะไรกันครับเนี่ย เริ่มเกมก็พาหัวร้อนกันเลยทุกคน หัวร้อนกันไปทุกคนสองทีไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะทุกคน แต่ดอกสามมาก็ได้อยู่ แจกกันไปหนึ่งที ตามด้วยเงินอีกหนึ่งดอก ก็สวยอยู่อะครับทุกคน เอ้ย ไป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  ไปดูกันต่อเลยทุกคน โอ้โห ดอกนี้สวยๆกันไป โลเกือบเต็มหน้าไปเลยทุกคน โอ้โหองุ่นอีกหนึ่งดอกไปสิ เฮ้ยโลอีกหนึ่งที แจกกันหนึ่งดอกไปโห free spin มาตั้งแต่ต้นเกมอีกแล้วอ้าวกดแล้วเนี่ย กดของกูเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรวะ โห free spin 5ว่ะทุกคน โอ้โห big win กันไปเลยครับทุกคน big win กันไปสวยๆกันไปทุกคน เฮ้ยลุยทุกคน ได้อยู่ครับโล่ดอกนี้ ยังไงกันต่อยังไงกันต่อ โบนัสเกือบเข้า เกือบกันไปแล้วครับโบนัสของเรา ไม่มีอะไรเกิดขึ้นทุกคน เอ้ยโลได้อยู่ทุกคน โลได้อยู่ ใครมีเทคนิคอะไรดีก็บอกกันได้นะครับทุกคน เทคนิคการฟันสิงโตหรือว่าเทคนิคอะไรก็ช่วยๆกันแชร์กันไปทุกคนใครมีสูตรอะไรเด็ดๆก็ คอมเมนต์บอกผมไว้ใต้คลิปได้นะครับทุกคน ลุยๆตอนนี้เราก็บวกมา20 บาทแล้วนะครับทุกคน ช่วงนี้ก็สถานการณ์บ้านเมืองก็ไม่ค่อยดีทุกคน แต่ว่าอย่าไปยุ่งกับการเมืองเลยเดี๋ยวมันจะไม่ดีทุกคน <laughs> เดี๋ยวช่องคำโดนแบน <laughs> ไม่ดีไม่ดี โอ้โหได้อยู่ได้อยู่ เสียดายช่องสี่ไม่ลงมาอีกทีทำไมฝันเต็มแถวไปเลยครับทุกคน อันไหนยังไงอันไหนยังไง เอ้ยโอ้โหเกลือไปหนึ่งทีทุกคน จะได้ช่องสองไม่มีโล่ ฮ่า อะไรกันครับเนี่ยตัวมันไม่ใช่วันของเราทุกคน โอ้โหไม่มีอะไรเลยอะ เกลือจังอะ โอ้โหเกลือแกทุกคน เกลือรัวๆไป ได้อยู่หนึ่งดอก1 บาท โอ้โห ไม่มีอะไรเลยอะ โอ้โห โอ้โอ้เกลือจังวะ เฮ้ยสวยอยู่ครับสวยอยู่ดอกนี้ โอ้โห ไม่มีอะไรก็พางง่วงกันไปนะครับทุกคน ปรับเบ็ดขยับเป็น6 บาทไป เพื่อลดความง่วงของเรา ดอกแรกเกลือหนึ่งที ดอกสองก็ ไม่เกลือนี่หว่าไม่เกลือครับไม่เกลือดอกนี้ไม่เกลือ อ้าวเริ่มแล้ว เริ่มง่วง หมุนไปหมุนมาหมุนไปหมุนมา โลไปหนึ่งที ยังไงยังไงกันต่อทุกคนยังไงกันต่อ เอ้ยได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ โอ้โหเสียดายช่องแรกครับทุกคนไม่มีขวาน อันไหนอันไหนยังไงยังไง โอ้โหเกลือ เกลือเลย ไงต่อ โอ้โห เกลือไปอีก ทุนหายกำไรหดเหลือ19 บาทแล้วทุกคน โอ้โหอะไรกันครับเนี่ย โอ้ หมดแน่กู เหลือ13 บาทแล้วทุกคน เออสวยอยู่ดอกนี้ขึ้นไป16 บาทเลย โอ้โหกว่าจะมา แต่กันหนึ่งดอก แบบถ้าได้อย่างนี้ผมก็อุ่นใจอยู่ ยังไม่หมดไงทุกคน ถ้าแบบปัญหายก็ เตรียมทำใจไว้ได้เลย หมดตูดแน่ เอาไปลุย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  ได้อยู่ครับรถดอกนี้ องุ่นอีกหนึ่งดอก เอ้ยดอกนี้ก็สวยอยู่ free spin ต้องมาแล้วล่ะ Free spin มาจริงๆทุกคน เฮ้อ โอ้โห free spin 5มาอีกแล้วทุกคน ขอ10ได้ไหม น่าจะได้ free spin 5เข้า2รอบมานะทุกคน free spin เข้ารัวๆกันไปเลย โอ้โหสวยครับตอนนี้ สวยๆกันไปอีกหนึ่งที ยังไงยังไง อ้าวค้างเฉยเกลือด้วยแหละ โอ้โหเกลือด้วยแหละ เอ้ยได้อยู่ทุกคนขวานได้อยู่ เอ้ย ชุดนี้ก็ได้อยู่นะ ไหนไหนเกลือเกลือหน่อย โอ้โหดอกนี้สวยๆกันไป64 บาทไป โห big win ไหมเนี่ย โอ้โห big win กันไปอีกทุกคน โอ้โห big win มา2รอบแล้วสวยๆกันไปทุกคน โอ้โห สุดยอดกันไปเลยครับทุกคน บิ๊กวินเน้นๆกันไป โอ้โหแต่ได้ทุกคนโบนัสเกือบเข้า ได้อยู่โลดอกนี้ทุกคน นี่ก็มีกำลังใจเล่นหน่อยทุกคน ขออีกสัก100ได้ไหมตอนนี้ได้100แล้วขออีกสัก100ได้ไหมทุกคน เนี่ย70 กว่าบาทเลยทุกคนเพิ่มไปเป็น9 บาทไปเลยทุกคน ขออีกสัก100ได้ไหมอ่ะ ให้พอค่าข้าวก็พอแล้วทุกคน พอค่าข้าวค่าน้ำ1 วันน่ะ เอาหมุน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 อีกแล้วกูหมุนอีกแล้ว โอ้โหตัวอยู่39 บาท ถ้าแตกเงี้ยแป๊บเดียวทุกคน แต่ถ้าไม่แตกเลยก็นานอยู่นะอีก100เนี่ย ไม่รู้ว่าจะหมดก่อนหรือว่าจะได้อีก100นึงก่อนเลยทุกคน เป็นไงเดี๋ยวรู้ทุกคน ตามชมกันไปต่อเลย ได้อยู่เราเนี้ย6 บาทไป ยังไงกันต่อ โอ้โห12 บาทไป ไหนไหนอะไรยังไง อือฮึ สวยกันไปเลย เออเหอ โอ้โหดอกนี้สวยเลยครับดอกนี้สวยเลยทุกคน ฝันใกล้เป็นจริงแล้วเว้ยทุกคนเหลืออีก40 บาท ฝันใกล้เป็นจริงแล้วเพิ่มไปเป็น12 บาทเลยทุกคน เฮ้ยเกลือทุกคน โอ้โหเกลือแล้ว เบ็ด12 บาทกู ฝันกูเริ่มหายไปแล้วล่ะ ได้อยู่ได้อยู่ แต่กันช่องแรกมา แต่กันไม่มาเฉย เหลือ17 บาทหัวเริ่มหัวร้อนแล้ว โอ้โหเกลือ เกลือเว้ยเกลือ โอ้โหมันเริ่มค้างอ่ะทุกคนโอ้โหดอกนี้32 บาทเลย สวยๆเลยทุกคน สวยๆกันไป ไปลุยลุยกันเลย ได้อยู่ ตึงโจ๊ะ อันไหนยังไงอันไหน ได้อยู่ โอ้โหอะไรก็ไม่รู้เนี่ยโอ้ยโอ้ย ไหนยังไง ค้างแย่ทุกคนโอ้โหอะไรของมันไว้เนี่ยทุกคน โอ้โอ้ ค้างบ่อยจังวะ เหล็กร้อยเนี่ยจะได้ไปเนี่ยทุกคน จะได้ก่อนหรือจะหมดก่อนวะเนี่ยทุกคน โอ้โห อันไหนยังไง ดอกนี้ไป92 บาททุกคน โอ้โหสวยๆกันไปเลยอ่ะ โอ้โหขึ้นมาทีเดียวนี้เกือบได้200กันไปเลยทุกคน โอ้โหดอกนี้เกือบได้เลิกกันทุกคน โอ้ยเกือบได้เลิกกันไปแล้ว ใกล้แล้วใกล้ได้เลิกแล้วทุกคน โอ้โหจากมงในตาสว่างกันไปเลย ไปลุยกันต่อเลยทุกคน โอ้โหผมนี่มีกำลังใจขึ้นมาทันทีใจชื้นกันมาเลยครับทุกคน เอาลุยลุยลุยทุกคน ยังไงกันต่อครับยังไงกันต่อ โอ้โหเกลือ โอ้โห ยังไง ขออีกสักดอกได้ไหม จะได้ไหมเนี่ย200เนี่ย สวยอยู่ทุกคนสวยอยู่16 บาทไป ขอ200เถอะนะ ให้พอค่าข้าวค่าวันค่าอาหารเย็นวันนี้ โอ้โหเกลือ สวยอยู่ครับทุกคน ได้อยู่ได้อยู่ เอาค้าง ค้างเฉย เลื่อนไป เอ้ยได้อยู่ดอกนี้ ได้อยู่ครับ ดอกนี้ก็สวยเลย โอ้โหดอกนี้132 บาทไปทุกคน โอ้โหเอาเงินมาอีก free spin กันไปเลยทุกคน free spin สวยๆไป big win กันไปเลยทุกคนครับ โอ้โหสวยงามตามท้องเรื่องทุกคน โอ้โหตอนนี้เราก็ได้200แล้วนะทุกคน200กว่าด้วยเนี่ย เราก็ได้เลิกกันเลยทุกคนจบ free spin ครั้งนี้เราคงต้องเลิกกันนะครับทุกคน ได้เท่าไหร่ต้องคงได้เท่านั้นว่าเราขอ200ทุกคน เรามีเป้าหมายในชีวิตทุกคน โอ้โหเกลือ ขอ300ได้ไหมเนี่ย ขอแบบแตกสวยๆเลย โอ้โห ไม่ถึง300นะครับทุกคน289 บาททุกคนสำหรับคลิปนี้ก็จบไปเพียงแค่นี้เลยนะกันครับทุกคน